ชุดนี้คือดีอ่ะ เต้ย จรินทร์พร พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถึงตัวเล็กก็เซ็กซี่นะจ๊ะ เป็นนางเอกไซส์มินิที่ตัวเล็กแต่หุ่นดีอีกราย สำหรับสาวเต้ย จรินทร์พร พิสูจน์ชัดๆก็ภาพเซตนี้ที่ดีเวอร์ โดยเต้ย จรินทร์พร โพสต์ภาพตัวเองขณะเดินชินๆข้ามถนน โดยใส่หน้ากากอนามัยเผยให้เห็นเพียงช่วงดวงตาแต่แสงออร่าของความสวยกลับพุ่งกระจายมากเมื่อได้เห็นเสื้อที่สาวเต้ยใส่แอบเซ็กซี่สุดๆ เพราะเธอมาในเสื้อบอดี้สูทสีส้มจี๊ดแหวกให้เห็นเนินอก และเพิ่มกิมมิคความแซ่บกับดีเทลดอกไม้ด้วยการโชว์หน้าท้องเนียนขาวเบาๆเซ็กซี่จนต้องร้องว้าวเลยทีเดียว งานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์กันรัวๆเลยทีเดียว